สวัสดีจ้า มื้อนี้เราก็อยู่กับบีมกวงเสงงอกง่ายได้ชัวร์มื้อนี้มีจะมาอัปเดตรถเขาใหม่ราคาถือกันจ้าพี่น้อง และตอนนี้นอกจากบีมนั่งอยู่ภายในรถ TOYOTA VIOS รุ่น 1.5 รุ่นตัว E และคันนี้ได้เป็นตัวรถปี 2015 ได้เป็นตัว VIOS Gen 3แล้วจ้ะพี่น้อง และเลขไมล์คันนี้ใช้งานมาแค่90,000กิโลเท่านั้นจ้ารถสวยไมล์น้อยราคาถูกและคันนี้จัดราคาพิเศษให้เหลือเพียงแค่ 228,000 บาทเท่านั้นจ้าและคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม สนใจฟ้าวโทรหาบีมได้เลยที่ 063-506-4777 หรือว่าจะทักไลน์แอด Official เฮามาก็ได้จ้าที่ @KS1234 มีแอดด้านหน้าถ้าเขามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้จ้ะพี่น้อง หรือว่าพี่น้องสนใจเป็นตัวซื้อสดเนาะจ้าบีมฟรีแวตให้อีก 7%สนใจอย่ารอสายดีจ้ะมาจ้าบีมพาเบิ่งออปชั่นและกะโครงสร้างตัวรถ เริ่มจากด้านหน้ากันเลยจ้ะพี่น้อง สีตัวรถคันนี้นอกจากการได้เป็นตัวสีเทาเดิมมาจากโรงงาน กระจังด้านหน้าคันนี้สภาพสวยจ้ะพี่น้องขาดก็ตัวเส้นโครเมียม ตรงกลางตัดก็ตัวโลโก้โตโยต้าและไฟหน้าคันนี้สภาพสวยจะบ่มีห้อยแตกห้อยร้าว มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกมาให้สองคู่หน้าและเครื่องยนต์คันนี้นอกจากได้เป็นตัวเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.5 ลิตร สภาพของเครื่องพี่น้องเบิ่งได้เลยว่าบ่มีคราบไหลเยิ้มของตัวน้ำมันจ้าและโครงสร้างตัวรถคันนี้เฮารับประกันให้เลยจ้ะว่ารถบ่เคยเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนจ้า100%คานด้านหน้าพี่น้องหัวน็อตบ่มีห้อยแกะห้อยไข สติกเกอร์มอกคันนี้ก็ยังอยู่ครบฝากระโปรงคันนี้ก็ได้เป็นตัวฝากระโปรงเดิมๆมาจากโรงงาน สติกเกอร์เดิมจากโรงงานคันนี้ก็ยังอยู่ครบจ้าและสีตัวรถคันนี้สีสวยเสมอรอบคันคันนี้ได้เป็นตัวชุดแต่งสเกิร์ตมาให้แล้วเรียบร้อยรอบคันกันเลยจ้าและซีลซอกด้านข้างฝั่งคนนั่งหัวน็อตบ่มีห้อยแกะห้อยไข สติกเกอร์แผ่นเพจบ่มีห้อยสาดสีพ่นสีมาเลยจ้าและห้อยตอกเมกอาร์คฝั่งคนนั่งพี่น้อง หัวน็อตคันนี้บ่แกะบ่ไขแล้วก็ได้เป็นตัวห้อยตอกเมกอาร์คเดิมๆมาจากโรงงานบ่มีห้อยสาดสีพ่นสีมาเลยจ้าและออปชั่นภายในตัวรถคันนี้พี่น้องได้เป็นตัวภายในดำมีแอร์แบ็กมาให้สองคู่นะและเครื่องเล่นคันนี้ก็ได้เป็นตัวเครื่องเล่น AM FM ได้ดูหนังฟังเพลงได้จ้าพี่น้องแล้วก็ตัวเกียร์ก็ได้เป็นตัวเกียร์ออโต้ตัวเบาะก็ได้เป็นตัวเบาะผ้าลายกราฟิกสภาพสวยๆจ้าร่องรอยการใช้งานมีมาน้อยอีหลีและคันนี้ติดพรมมาให้แล้วเรียบร้อยรอบคันสีตัวรถสีสวยเสมอรอบคันอีหลีจ้าพี่น้องฝั่งนี้บ่มีห้อยบุบหรือว่าห้อยลักยิ้มมาเลยจ้าและคันนี้เขามีชุดแต่งมาให้รอบคันสปอยเลอร์สีเดียวกับตัวรถไฟท้ายสภาพสวยๆบ่มีห้อยแตกห้อยร้าวใส่เป็นตัวสเกิร์ตมาให้อีกรอบคันและสีตัวรถฝั่งคนขับพี่น้องสีสวยเสมอรอบคันอีหลีจ้าบ่มีห้อยบุบหรือว่าห้อยลักยิ้มและออปชั่นภายในได้ระบบไฟฟ้ามาให้แล้วเรียบร้อยรอบคันกระจกบานเลื่อนปรับไฟฟ้า4บานฝั่งคนขับปรับออโต้และกระจกมองข้างปรับมุมมองแบบไฟฟ้ากันเลยจ้าและพวงมาลัยคันนี้ก็ได้เป็นตัวพวงมาลัยเดิมๆมาจากโรงงาน ตัวเบาะก็ได้เป็นตัวเบาะเดิมๆมาจากโรงงานจ้ะพี่น้อง คันนี้รถสวยเลขไมล์น้อยเลขไมล์ใช้งานไปแค่90,000กิโลเท่านั้นจ้ารถสวยราคาถูกและคันนี้บีมจัดราคาพิเศษให้เหลือเพียงแค่ 228,000 บาทเท่านั้น จัดไฟแนนซ์ได้พร้อมมีแค่เดือนละ 4,000 กว่าบาทตลอดอายุสัญญา ผู้ใดสนใจฟ้าวโทรหาบีมได้เลยที่ 0635064777 หรือว่าจะทัก LINE @Official เฮามาก็ได้จ้าที่ @KS1234 มีแอดด้านหน้าทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้จ้ะพี่น้อง หรือว่าพี่น้องสนใจเป็นตัวซื้อสดเนาะจ้าบีมฟรี VAT ให้อีก 7%สนใจอย่ารอสายดีจ้าและสำหรับผู้ใดที่มักคลิปนี้เนาะจ้าบีมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานกวงเส็งและสำหรับมื้อนี้บีมจะขอตัวลากันไปก่อนจ้าพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า